มาผมต้องได้เป็นแล้วรอบเนี้ย ชัวร์ <coughs> ถึงเวลาผมเอาคืนว่ะ มา นั่นไงผมบอกแล้วว่าผมได้เป็นเอาแล้วทำไงต่อ เอาอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อมันซูมได้ โดนก่อน อุ้ยนัดเดียวขิดเลยเหรอโบรโบรนี่ไม่ต้องมาโบร โดน โบรโบรล่วงไหม ไม่ต้องเนียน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  เนียนเหรอเนียนเนียนเหรอเอาว่ะถึงคราวถึงคราว ไปไหนไปไหนเอาว่ะถึงคราวถึงคราว โดดหย่อยๆโดดหย่อยๆโดดไปไหน โดดไปไหนจุกเหรอจุกจุกจุกเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย หลบหลบเก่งหลบเก่งหลบเก่ง ไปไหน ยิงบ้านทิ้งไปเลยดีกว่า วงแตกวงแตก ขิด ไอ้นี่ชอบอยู่กันตรงนี้ใช่ไหมชอบอยู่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 โดดเก่งโดดเก่งไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่ลงมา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  ขึ้นไปไหนนี่ไงคิดว่าไม่เห็นเหรอคิดว่าไม่เห็นเหรอเอายัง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 ไม่ลงยัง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 ไม่ลงเยเกอร์เหรอ เฮ้ยมันดีว่ะพอเวลาได้เป็นแล้วมันดีว่ะ ไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ย เพลินดีว่ะเฮ้ย ยิงแหลกยิงแหลก เฮ้ยเหลือตัวอะไรบ้างอ่ะโอ้เมื่อกี้ก็ลืมดูว่ามีตัวอะไรบ้าง เฮ้ยสวยแล้วไม่รู้เหลือตัวอะไรบ้างอ่ะ มันไปแอบอยู่ตรงไหนวะ เอ้ย ลืมดูเลยว่าเหลือตัวอะไรบ้างสวยแล้ว หาไม่เจอละไม่เป็นไรยิงกันนี้ก่อน เฮ้ยหาไม่เจอ เฮ้ยอยู่แถวโซนรถแน่เลยว่ะหรือไม่ก็โซนเนี้ย เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเหลือกี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วแพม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 แก๊งสัตว์ใหญ่ แก๊งสัตว์ใหญ่เหรอ แก๊งสัตว์ใหญ่แก๊งสัตว์ใหญ่แก๊งสัตว์ใหญ่ หายไปไหนตัววะ เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาเฮ้ยโอ้ยทันอีกสองตัว เสียดาย มัวแต่มันอยู่กับการไปเล่นกับไอ้พวกนั้น เฮ้ยสนุกดีอ่ะ เพลินดีว่ะ ไอเรารู้งี้เรายิงกราดไปตั้งแต่แรกก็ดีแล้วโอ้ยมัวแต่ไปไล่ยิงคนไอ้ไปไล่ยิงพวกตัดมากเกิน กูขาดอีกสองตัวก็จะชนะอยู่แล้ว